อ่าฮะ ค่ะโอเคค่ะ
เอ๊ะคนหนึ่งไม่เห็น
คนไหนคะ คนไหน
คนสูง สูง ที่ถ่ายออกทีวีรุ่นเดียวกัน
อาจารย์ทุกท่านนะคะ ขอรอถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ใช่ รุ่นก่อนเขา
อ่า
ก่อนรุ่นนี้
เอารุ่นก่อนรุ่นนี้นะ
อ๋อ
รุ่นนี้ปีหนึ่งแล้วอ่ะ
你们到一年了吗？หนึ่งปีปีหนึ่งแล้ว
อ่า
เราได้รุ่นก่อน นี่ก็พูดไทยเก่งนี่ก็เก่งนี่ก็เก่ง รุ่นนี้เก่งหลายคน
เหมือนคนไทยเลย ไม่เหมือนคนจีนนะครับ
ใครอยากจะ เป็นอาจารย์ก็ เรียนต่อ หรืออยากจะทำงาน ก็จะฝากให้ หรือทำที่นี่ก็ได้
谢谢老师，谢谢老师，谢谢谢谢，感谢。
ครบทุกคนป่ะ